สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของสามเหรียญพระเกจิชื่อดังยอดนิยมมาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาได้รับชมและรับฟังจะมีเหรียญรุ่นไหนบ้างไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เหรียญแรกเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง พระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมอิสริโก อดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ผู้เป็นพระที่เป็นที่เคารพอย่างสูงของชาวจังหวัดระยองและใกล้เคียง รวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั่วไป พระเครื่องของท่านไม่ว่าท่านจะมรณภาพไปนานแล้วแต่ชื่อเสียงและเกียรติคุณของท่านก็ยังเป็นที่ระลึกและนึกถึง ดังนั้นวัตถุมงคลของท่าน ไม่ว่าจะทันยุคหรือหลังยุคท่านก็ล้วนปรากฏพุทธคุณเป็นที่ประจักษ์ทั้งด้านอยู่ยงคงกระพันและเมตตามหานิยม จนได้รับความนิยมและเสาะแสวงหาสูงสุด วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกทุกรุ่นทุกประเภทล้วนปรากฏและมีอานุภาพได้รับความยอมรับและเป็นที่แสวงหาอย่างสูงที่สุดของบรรดาลูกศิษย์เซียนพระ และพุทธศาสนิกชนที่เคารพและเลื่อมใสศรัทธาในตัวของท่าน ซึ่งปัจจุบัน หาดูหาเช่าได้ยากทั้งสิ้น และเหรียญเจริญพรก็นับเป็นหนึ่งในวัตถุมงคล ที่ทันยุคต้นๆของท่าน เหรียญเจริญพรสร้างโดยคุณชินกรและมูลนิธิหลวงปู่ทิมและคณะลูกศิษย์ เพื่อหารายได้สร้างศาลาการเปลี่ยนของวัดละหารไร่ ในโอกาสที่ท่านอายุครบ เก้าสิบห้า ปี เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงปู่ทิมทำการปลุกเสกให้เป็นพิเศษ เจ็ดวันเจ็ดคืน พุทธลักษณะของเหรียญ เป็นเหรียญรูปไข่หูเชื่อม ด้านหน้าเหรียญมีรูปหลวงปู่ทิมนั่งสมาธิบนอาสนะสิงห์ ด้านซ้ายระบุปีที่จัดสร้างคือปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้านขวา ระบุอายุของท่านคือ เก้าสิบห้า ปี ด้านล่างเหรียญสลักชื่อของท่านคือหลวงปู่ทิมอิสริโก ด้านบน ระบุเจริญพร พุทธลักษณะด้านหลังของเหรียญเป็นยันห้า ยันครูของหลวงปู่ทิม ด้านบนกำกับอักษรไทยว่าที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญ ด้านล่างระบุวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรนี้มีการจัดสร้างทั้งหมดห้าเนื้อ ประกอบด้วยเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้อชิน และเนื้อทองแดง ปัจจุบันเนื้อทองคำมีค่านิยมเล่นหาหลักแสนถึงหลายหลายแสนนะครับ ส่วนเนื้อเงินมีการเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนขึ้นไป เนื้อทองแดงเล่นหาเปลี่ยนมือหลักหมื่นขึ้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญ เหรียญที่สอง เหรียญหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน รุ่นแรก หรือเหรียญมนพการ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่หมุน ที่ออกณวัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่มอบหมายให้เจ้าอาวาสวัดบ้านจานเป็นผู้ดำเนินการสร้าง แต่ท่านก็ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกตลอดไตรมาส ซึ่งเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นแรกมนพการ ผู้ใดคิดร้าย ผลร้ายนั้นย่อมสะท้อนกลับ หรือเพียงคิดเป็นศัตรู คนคิดก็แย่ นี่คือคำพูดของหลวงปู่หมุน อมตะเถระห้าแผ่นดิน เหรียญรุ่นนี้เป็นเพียงเหรียญรุ่นเดียว ที่หลวงปู่สะกดมนต์พระการสะท้อนกลับ ยันด้านหลังเหรียญเป็นยันหนุมานเชิญธง ซึ่งหมายถึงชัยชนะ พุทธคุณดีเด่นคือแพ้ไม่เป็น วาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุน ที่ได้กล่าวไว้ก่อนที่ท่านจะละสังขาร ซึ่งลูกศิษย์และชาวบ้านจดจำได้เป็นอย่างดีและติดหูคือ ของของฉัน ฉันสร้างเองกับมือ ใครที่มีไว้บูชาจะหมุนโชค หมุนลาภ ทำมาค้าขึ้น ไม่มีวันจน ประกอบสัมมาอาชีพอะไร ก็รุ่งเรือง เจริญลาภยศสรรเสริญ เพียงแค่ขอเป็นคนดี คิดดี ทำดี ละเว้นชั่ว คุณพระจะรักษา เทวดาจะคุ้มครอง แม้ว่าฉันจะตายจากไป ของของฉันจะขลังยิ่งกว่าหลายเท่า น้ำลาย ไอปาก ลมปราณ ที่บรรจุลงไปด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉัน ย่อมเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ครบเครื่องเป็นองค์พระ ที่ดีทั้งนอกดีทั้งใน ฝากไว้ในแผ่นดินให้เลื่องลือชื่อและนาม จำนวนการสร้างเนื้อทองคำ ยี่สิบ เหรียญ เนื้อเงินสร้าง หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อนวโลหะสร้าง สองพัน เหรียญ และนำเข้าปลุกเสก เก้าสิบเก้า เหรียญ ตอกโค้ด สามโค้ด เนื้อทองแดงสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญ มีค่านิยมเล่นหาปัจจุบันหลักหลายหลายหมื่นจนไปถึงหลายแสนนะครับ ขึ้นอยู่กับเนื้อโลหะและสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญ เหรียญที่สาม เหรียญหลวงพ่อกัน วัดพญาตการามรุ่นแรก หากพูดถึงเหรียญพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังที่สุดในประเทศสยามแล้ว พลาดการพูดถึงเหรียญหลวงพ่อกัน แห่งวัดพญาตการาม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครศรีอยุธยา แล้วถือว่าพลาดมากนะครับ เพราะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการาม จัดเป็นเหรียญอันดับหนึ่งในพระเบญจภาคีเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทยเลยทีเดียว ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ทางวัดพญาการามได้มีมติให้ดำเนินการซ่อมแซมอุโบสถ ซึ่งชำรุดทรุดโทรม คณะกรรมการวัด จึงได้ขออนุญาตหลวงพ่อกัน สร้างเหรียญรูปเหมือนของท่านออกมาเพื่อสมนาคุณให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาในการปฏิสังขรณ์อุโบสถในครั้งนั้น ซึ่งนับว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกัน สำหรับเหรียญรุ่นแรกของท่าน ในวงการนักสะสมพระเครื่องเรียกว่าพิมพ์ขอเบ็ด ทั้งนี้ปลายยันด้านหลังเหรียญจะมีเส้นแตกจากยันออกไปคล้ายกับขอเบ็ดที่ใช้ในการตกปลานั่นเอง จำนวนการสร้างนะครับ ในครั้งนั้นถือว่าสร้างน้อยมากๆ เหรียญเนื้อทองแดงสร้างประมาณ สามพัน เหรียญ ในสมัยนั้นทำบุญเพียงแค่เหรียญละหนึ่งบาท เหรียญเงินประมาณหนึ่งร้อยเหรียญ ทำบุญเหรียญละห้าบาท เหรียญเงินหน้ากากนาคประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญ ทำบุญเหรียญละสิบบาท และเหรียญเนื้อเงินหน้าทองคำประมาณสิบสองเหรียญ ทำบุญเหรียญละสิบห้าบาท ซึ่งเทียบกับ ค่านิยมในปัจจุบันแล้วต่างกันลิบลับเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติการามเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสะสมสูงมาก โดยสภาพเหรียญหากอยู่ในสภาพสมบูรณ์หาได้ยากมากเนื่องจากสมัยก่อนยังไม่เป็นที่นิยมในการเลี่ยมพระ เพราะกลัวพุทธคุณและกลัวความศักดิ์สิทธิ์จะลดน้อยถอยลง หากเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เล่นหาเปลี่ยนมือกันหลักล้านถึงหลักหลายๆล้านนะครับ แต่ถ้าอยู่ในสภาพที่สึก ก็เล่นหากันหลักหลายๆแสน นอกจากนี้ยังขึ้นกับความฟิตของผู้ซื้อและความเดือดร้อนของผู้ขายด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่างที่เคยเตือนนักสะสมรุ่นใหม่มาโดยตลอด ว่าเหรียญเก๊มีมากกว่าเหรียญแท้มากมาย เงินของเราเป็นเงินแท้ จะซื้อจะหาก็ขอให้ได้เหรียญแท้มาครอบครองนะครับ สุดท้ายนี้ ต่อให้เรามีพระราคาหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้าน ถ้าเราไม่ปฏิบัติตัวเป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม พระท่านก็ไม่ได้ช่วย และไม่ได้เกิดพุทธคุณนะครับ จึงขอให้ทุกคนทุกท่าน โชคดีมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ และขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ